หวาน เร็วลูกเร็ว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  เร็ว เร็วเร็ว ดูนะคะเดี๋ยวดูนะคะดูดูความเก่งของมันนะคะเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมคะ เห็นไหมเนี่ยดูเอาแล้วกันดู เก่งมากเลยอ่ะเอาเอาค่อยๆลูกค่อยๆเอาตายแล้วลูกเดี๋ยวแม่จับให้ อืม คือขา คือขาแขนนะมันมีความรู้สึกว่าอะไรก็เจ็บหรือไม่เจ็บหรืออะไรนะคะนะเอากับมันคือแม่อ้อมดูดูเชือกเนี่ยเป็นเกลียวไปหมดแล้วคือหมุนเนี่ยเนี่ยค่ะเป็นเกลียวแน่นไปหมดเลยตั้งแต่ชั้นบนยันชั้นล่างเลยอะ ความเก่งของมันเนี่ยแม่อ้อมเนี่ยกลุ้มใจกับมันเลยเนี่ยดูทีคะแขนเนี่ยพับข้างมาแล้วโอ้กลุ้มใจ มันเก่งจริงๆน้ำเนี่ยกินหมดถ้วยไปแล้วนะคะแม่อ้อมเปลี่ยนถ้วยใหม่ให้แล้วนะแล้วก็ คือตอนแรกเลยใช้ผ้าตอนหลังต้องใช้แผ่นซับเพราะว่าบางทีน้ำหกแล้วมันจะได้ไม่เปื้อนเพราะมันจะซึมลงไปนะคะแล้วก็ปากบางทีก็ไปอยู่ที่นั่นมันก็ซึมลงไปเนี่ยอยู่ๆคอกระดุกขึ้นมาได้ตอนแรกคอพับคออ่อนกินไม่ได้นะคะยกไม่ได้เลยแล้วอยู่ๆก็ฮึดขึ้นมาเนี่ยเป็นสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วย่าเนี่ยก็คือหันมากินทั้งวันนะคะเนี่ยหันมากินทั้งวัน อืม ตอนแรกเลยลุกไม่ได้เลยทีนี้แม่อ้อมก็เห็นพอกระดึบกระดึบจนหงายท้องบ่อยๆก็เลยต้องผูกเชือกเหมือนเดิมคืออันนี้เป็นยางยืดนะคะ มันจะยืดหยุ่นได้หมดคือมันถือว่าถ้าแรงเขาดึงมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะดึงไปดึงกลับตลอดนะคะมันจะมันจะช่วยเขาพยุงตัวเขาได้ ขาชี้ขึ้นมาบนถ้วยน้ำแต่ตอนไหนดูกินเอาแล้วกันค่ะว่ากินเก่งขนาดไหนดูเอาแล้วกัน เนี่ยอืม สู้จริงๆค่ะใจสู้มากๆอืม กระดึบได้แค่ตัวนะคะขาแขนทำอะไรไม่ได้อะ กระดึบได้แค่ตัวลำตัว ก็คือพูดง่ายๆใช้ลำตัวช่วยเหลือตัวเอง เก่งมากเลย ถ้าสมมติได้อิ่มแล้วนะก็จะถอยออกไปนะคะถอยออกไปอ่ะขามันอยู่บนนี้แล้วลูกขาคือขามันแข็งไงคะขามันแข็ง เธอเธออะไรของเธอเนี่ยกล้อง อะไรของเธอคะ อ่ะโอเค อืม กินเร็วด้วยนะ แม่ขยับให้ลูก กินเร็วด้วยอืม อันนี้ดันไว้สำหรับไม่ให้เวลาเขาดันตัวเข้ามาแล้วมันหนีคือมันจะอยู่กับที่แล้วหมอนอะ ซื้อมาให้นอนไม่นอนนะคะเอาหน้าแบบคือหลับแบบคล้ายๆเหมือนตัวตัวตัวยางเนี่ยมันโยงเอาไว้ให้หน้าแบบไม่ได้แนบกับพื้นมากคือประมาณหนึ่งประมาณหนึ่งดีกว่าที่จะปล่อยให้ไม่ผูกอะไรเลยแล้วมันล้มลุกคลุกคลานหงายท้องเท้งเต้งโอ้สงสาร กลางคืนกว่าแม่อ้อมจะได้ขึ้นไปก็คือหลับหลับแล้วก็ต้องกะประมาณคือตีสองต้องเปลี่ยนแพมเพิร์สก่อนแล้วค่อยขึ้นไปนอน ไม่อย่างนั้นก็จะเป็นห่วงแต่เช้าอย่างเงี้ยบางทีเดี๋ยวนี้แม่อ้อมนอนเยอะนะคะนอนประมาณหกชั่วโมงถึงเจ็ดชั่วโมงเนี่ยเราก็จะตื่นสายอ่ะหมุนไปเห็นไหมคะเห็นไหมคะหมุนไปเห็นไหมเห็นไหมว่าเก่งไหมเก่งมาก <laughs> ชุดนี้เพิ่งเปลี่ยนเปลี่ยนวันนี้นะคะเปลี่ยนวันนี้ธรรมดาใส่สีชมพู มีทั้งหมดสามชุดนะแล้วก็ฉี่ดุเดือดเลือดพล่านมากลาเต้เหมือนกันค่ะเห็นไหมเห็นไหมเอาเห็นไหมเห็นไหมคะเห็นไหมเห็นไหมคะนี่ถ้าไม่ผูกยางก็จะ หงายท้องไปหงายท้องมา ต้องใส่ชุดแบบนี้เนื่องจากว่าหนึ่งกันแพมเพิร์สหลุดสองก็คือสำหรับผูกยางได้ค่ะ อืม เอาดูเอาแล้วกันค่ะดูเอาแล้วกันดูเอาแล้วกันค่ะเอาเอา เอา ลูกหวานเออหวานเนี่ยล้มล้มหมายถึงว่าล้มหมอนนอนเสื่อก่อนหลบฝนนะคะ แต่เขายังอยู่เพราะกินได้แต่หลบฝนนะพอล้มแล้วก็คือล้มเลยรอบรอบที่สองแม่อ้อมก็กะแล้วล่ะว่าเป็นแบบนั้นเพราะว่ารอบแรกเขาดีดตัวขึ้นมารอบนึงเนื่องจากรอบแรกเขาไม่ชอบกินเอากินหญ้าเสร็จไปกินกินอาหารเสร็จไปกินหญ้าเอาเนื่องจากเขาไม่ชอบกินอาหารสมาร์ทฮาร์ท เออ Fit and Firm เจ็ดบวกเขาไม่เอาเอา ค่อยๆสิลูกเอออืม แล้วทำให้เขาไม่กินข้าวพอไม่กินข้าวปุ๊บร่างกายมันก็อ่อนเพลียทีนี้แม่อ้อมก็ไปซื้อ ไอ้ตัวเออ เจอไฮมาให้ก็ฟิตฟิตฟิตขึ้นมาพักหนึ่งแล้วทีนี้เจอไฮมันหมดใช่ไหมคะแล้วก็หาซื้อลำบากก็แม่อ้อมก็ซื้ออีกยี่ห้อหนึ่งเอาลูกเจ็บลูกอีกยี่ห้อหนึ่งมาให้เขาก็แรกๆก็กินกินกินนะคะแล้วอยู่ๆวันสุดท้ายที่ไม่กินก็คือ เออขากรรไกรแข็งเราไม่รู้ว่าเขาเดินมาถึงเขาก็เลียเลียเสร็จเลยแล้วดมๆแล้วก็ไปเราไม่รู้ว่าขากรรไกรแข็งแล้วอ่ะ คือมันไม่สามารถอ้าได้ นะคะมารู้อีกทีนึงก็คือเป็นวันจันทร์ก็คือวันวันวันเสาร์วันเสาร์ก็คือเขาไม่ วันเสาร์ก็คือไม่กินวันอาทิตย์ก็ไม่กินนะ ก็วันหนึ่งเต็มๆคือแม่อ้อมก็ไม่รู้ว่าทำไมไม่กินอ่ะเราก็คิดว่าเดี๋ยวก็กินไอ้คำว่าเดี๋ยวก็กินน่ะแต่ว่า น้ำท่าก็ไม่กินนะแต่แม่อ้อมก็มาตอนตอนดึกๆแม่อ้อมก็มาป้อน นมวิตามินแล้วก็ป้อนน้ำอย่างเงี้ยถึงได้รู้ว่าอ๋อขากรรไกรเขาอ้าไม่ได้แล้ว คือ คือสภาพไปหมดแล้วว่าร่างกายมันไปหมดแล้วหวานนี้ร่างกายยัง <laughs> แม่อ้อมก็กุ้มใจกับมันดูร่างกายมันเนี่ยมันก็ยังไหวนะมันก็เก่งของมันนะเออมันใจสู้มากมันเป็นผู้หญิงนะคะแต่มันใจแบบโอ้โหสุดอ่ะเออ แต่แม่อ้อมก็กอดหอมมันทั้งวันแหละ เช็ดนู่นเช็ดนี่กอดหอมใจอะอยากเอาขึ้นไปนอนดูอ้าวลาเต้ทำไมทำอย่างนี้ ปัดโทหกหมดแล้วจะได้กินไหมไอ้หมานี่ ประเดี๋ยวเถอะ เออ น่ะ จะต้องไปลากมันทำไมไอ้หมานี่ หือ นี่นะ เก้าขวบอะค่ะแล้วทีนี้ตูดเนี่ยเดี๋ยวเปียกเดี๋ยวเปียกก็ไม่เข้าใจนะแม่อ้อมก็ตัดขนจนสั้นแล้วนะก็ไม่รู้เหมือนกันฉี่แล้วนั่งทับฉี่แล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะแก่หรือเปล่า เออทีนี้แบตเตอรี่น่ะที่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 ม่อมซื้อมาแต่ละอันก็ใช้ไม่ได้แล้วแบตเตอรี่ขนสัตว์ตัดขนสัตว์มันแพงนะคะ นี่ก็ดึงดังดึงดังอยู่เอ้า อืม เนี่ยทำความสะอาดไปตอนประมาณ บ่ายโมงกว่าเพราะว่าวันนี้ม่อมต้องถูบ้านตัวเองแล้วคือมันนานมากแล้วก็เลยถูชั้นล่างไปก่อน แล้วก็ทำความสะอาดกรงกระต่ายจนเสร็จนะคะ เมื่อวานแม่อ้อมถอดล้างทั้งทั้งหมดถาดเนี่ยถอดล้างแต่วันเสาร์เนี่ยจะล้างทั้งกรงแต่ว่าถ้าเป็นวัน พุธเนี่ยแม่อ้อมก็จะชักอันนี้กับถาดนะคะแต่ถาดเนี่ยชักทุกวันอยู่แล้วสมัยก่อนเนี่ยจะชักถาดเนี่ยทุกเย็นนะคะตอนที่ไม่ได้เลี้ยงแมวทีนี้พอเลี้ยงแมวเนี่ยตกเย็นไม่มีเวลาละ คือตั้งสองชั่วโมงอ่ะต้องทำทั้งหมดสองชั่วโมงของแมวเนี่ยตั้งแต่สี่โมงยันหกโมงกว่า สองชั่วโมงนะคะกว่าจะเสร็จเพราะมันหลายกรง อืมกว่าจะให้อาหารกว่าจะนู่นหวานเลยแม่เห็นแล้วแล้วก็ งี่เง่ากันด้วยนะคะงี่เง่ากัน อืมต้องย้ายตัวนู้นไปกรงนี้ย้ายตัวนี้ไปกรงนั้นเนี้ยเดี๋ยวโวยวันก็โวยวาย บอกใจเย็นๆลูกอดทนอีกนิดนึงไอ้ที่แม่อ้อมซื้อเนี่ยก็ไม่ใช่อะไรหรอกค่ะเพราะว่าเขาตีกันถ้าไม่ตีกันแม่อ้อมก็ไม่ซื้อหรอกนะคะมันไม่ใช่อยากจะเอาข้าวเอาของตัวเองไปนะคะแล้วก็ไม่ได้แพงด้วยกรงนี้ถูกกว่าทุกกรงนะคะถูกกว่าอันอื่นหมดเลยนะคะถูกกว่า วัสดุไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่ว่าเรามีงบแค่นี้เอาแค่อยู่พออยู่ได้พอถามว่าอยากให้ลูกอยู่ดีไหมอยากค่ะแต่ว่าในเมื่อเราไม่มีเงินอะนะได้แค่นี้ก็แค่ไหนก็แค่นั้นยังไม่วายมีคนมาแซะมาแซะนะคะมาแซะแม่อ้อมนะคะแต่ว่าแม่อ้อมลบข้อความไปแล้วล่ะ ทั้งที่เราเองก็ไม่ได้ ในส่วนของบ้านที่ทำบ้านก็ดีหรือทำกรงก็ดีแม่อ้อมไม่เคย ขอนะคะก็คือถ้าตัวเองมีเงินพออยู่ก็ทำนะคะก็แม้กระทั่งเรื่องอาหารการกินเราก็ทำมาหากินเลี้ยงก็ยังไม่วายมีคนมาแซะนะคะอ่าไม่ชอบกันก็ไม่ต้องมาดูไอ้ที่มาดูเนี่ยแสดงว่าสาระนะคะเป็นคนสาระมาก สาระมากนะคะแม่อ้อมต้องลบไปเพราะว่าเออ นิสัยไม่ดี คือไม่ชอบก็ไม่ต้องมาดูเพราะแม่อ้อมเองไปดูก็จริงนะบางช่องแต่แม่อ้อมไม่ไม่ไปยุ่งกับเขานะคะเราจะไม่เข้าไปคอมเมนต์อะไรทั้งสิ้นถึงจะเห็นไม่ชอบมาพากลเราก็จะไม่ข้ามช่องไปคอมเมนต์เขาเพราะว่ามันนิสัยไม่ดีค่ะเสียมารยาทไม่มีใครสั่งสอนหรือไงก็ไม่ทราบนะคะถึงได้เสียมารยาทไปด่าข้ามช่องอันเนี้ยเป็นคนที่มารยาททรามมากขอด่าตรงนี้เลยนะคะ